ไปครับ
คุณผู้ชมคะหลังจากการประมูลคลื่นความถี่ของสำนักงานกสทช.เมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมาจบลงไปนะคะเราก็จะมีคลื่นความถี่ใช้อย่างพอเพียงค่ะสามารถใช้งานมือถือกันได้อย่างต่อเนื่องแบบไม่มีสะดุดเลยแล้วก็ที่สำคัญรายได้จากการประมูลในครั้งนี้รวมทั้งสิ้นมากกว่า สี่หมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทราคานี้จะยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มหลังจากหักค่าใช้จ่ายสำนักงานกสทช.จะนำส่งเข้ารัฐเป็นรายได้ของแผ่นดินเงินก้อนนี้จะช่วยเสริมสภาพคล่องงบประมาณลดภาระกู้ยืมและให้รัฐบาลนำไปพัฒนาประเทศต่อไปด้วยค่ะ ซึ่งยอดเงินที่ได้ทั้งหมดนะคะ สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม ล้าน เก้าแสนหกหมื่นสามร้อยสี่สิบห้า บาทนี้สูงกว่าราคาประมูลขั้นต่ำที่กสทช.กำหนดไว้ถึงร้อยละสิบห้าสะท้อนถึงการแข่งขันที่เข้มข้นของผู้ให้บริการทั้งสองค่ายและยิ่งไปกว่านั้นค่ะการประมูลคลื่นความถี่ในครั้งนี้สำนักงานกสทช.ยังมีการออกแบบโดยคำนึงถึงประชาชนเป็นหลักและมุ่งส่งเสริมสิทธิในการติดต่อสื่อสารให้เท่าเทียมมีการสนับสนุนค่าบริการสำหรับกลุ่มผู้เปราะบางผู้พิการผู้ลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐและผู้สูงอายุให้เข้าถึงบริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ในราคาพิเศษด้วยโดยจะได้รับอัตราค่าบริการแพ็กเกจราคาต่ำกว่าตลาด สามสิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงผู้ชนะการประมูลต้องจัดให้มีใบแจ้งรายการการใช้บริการโทรคมนาคมหรือสัญญาให้บริการที่เหมาะสมกับคนพิการโดยไม่คิดค่าบริการเพิ่มผู้บริโภคกลุ่มเปราะบางผู้พิการผู้มีรายได้น้อยผู้สูงอายุก็เตรียมใช้งานในราคาพิเศษกันได้เลยค่ะ
พักกันครู่เดียวครับ ช่วงหน้าเมื่อประมาณสักหกนาฬิกาที่ผ่านมาควรจะเป็นเช้าสดใสแต่กลับกลายเป็นเช้าสดใสไฟลุกลาม
เอ้า
ไฟไหม้สยามเนี่ยอึกกระทึกคึกโครมกลางเมือง
ลักกี้นากา มิติใหม่ของอาร์ตทอยที่เป็นมากกว่าของสะสม พร้อมนำเอกลักษณ์ไทยสู่สากลด้วยการออกแบบที่ผสานความมงคลและศิลปะได้อย่างลงตัว เป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ในช่องทางออนไลน์ ร้านอาตงช็อปและร้านหนังสือนายอินทุกสาขา
เปลี่ยน <laughs> เป็น
ดื่มดีโด
ดื่มมิโกสู่จักรวาลฟูสตาร์รีบสแกนใต้ฝาลุ้นทองรวมมูลค่า ห้าล้านห้าแสนห้าหมื่นบาท รวยช่ำๆ happy ทุกวัน ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ว้าว ความหอมใหม่ เบอร์รี่ ไอศครีม toast ไฮยีนกลิ่นเบอร์รี่ toast พาคุณสู่ความหอมสดใส นานตลอดวัน ใหม่ไฮยีนกลิ่นเบอร์รี่ toast หอมติดจมูกเลย ห้ามไอเย็น
ไอวี่น้ำเก๊กฮวย สูตร original
เรื่องบ้านครบจบในงานเดียว เฟอร์นิเจอร์แฟร์งานแฟร์ยิ่งใหญ่ของวงการเฟอร์นิเจอร์ไทย อย่าพลาด สิบเก้าถึงยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ที่ไบเทคบางนา
รอยยิ้มที่จริงใจของคนไทย ส่งต่อความประทับใจจากรุ่นสู่รุ่น เช่นเดียวกับกาแฟเขาช่อง ที่ใส่ใจคัดสรรวัตถุดิบรังสรรค์เป็นกาแฟที่หอมกลมกล่อมในทุกมิติเพราะความจริงใจคือการให้แต่สิ่งที่ดี เขาช่องรสแท้กาแฟไทย
ผมยังเป็นพี่มอสอยู่ในวงการ
แพนก็ยังเป็นน้องแพนอยู่ค่ะ
เพราะเราปิดผมขาว
ด้วยโอเคเฮอร์เบิลค่ะ ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
เปลี่ยนลุคให้ดูหนุ่มสาวขึ้น
ด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
ลำเอียง
บังอาจ
ไอวีก่อนท่านคลายร้อน ไอวี่จับเลี้ยง
แม่เหรียญแจกทองให้พี่น้องทั่วไทย
อร่อยแซ่บกับแม่เหรียญแล้วลุ้นทองตลอดปี รวม สองร้อย รางวัล มูลค่ากว่าหนึ่งล้านสองแสนบาท ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตัดฉลากผลิตภัณฑ์แม่เหรียญชนิดใด ขนาดใดก็ได้ เขียนชื่อที่อยู่และหมายเลขโทรศัพท์ ส่งมาที่ตู้ปนหนึ่งสามสี่ปนสภาษีเจริญ กรุงเทพ หนึ่งศูนย์หนึ่งหกศูนย์ ส่งรอบไหนลุ้นรางวัลรอบนั้น
จับฉลากครั้งที่สามวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกาศรายชื่อผู้โชคดีวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในรายการตามอำเภอจาน เฟซบุ๊กตามอำเภอจานและ เฟซบุ๊กแม่เหรียญค่ะ
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน ขนาดใหม่ สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
เฮโมวิตโก มีวิตามินและเกลือแร่รวม สิบห้า ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ หนึ่งเม็ด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
คุณว่าเด็กคนนี้เป็นนักดนตรีได้ไหม
เอส ยี่สิบหก Gold สาม ใหม่ผสมอัลฟาสฟิงโกไมอิลิน ทุกจินตนาการอาจเป็นจริงได้ ใหม่เอกสิทธิ์เฉพาะ เอส ยี่สิบหก Gold สาม และ เอส ยี่สิบหก Gold Pro สี่
งานเยอะ ถ้าต้องไปจัดการเรื่องไฟฟ้าเนี่ยรายได้หายแน่ แต่ไม่ยุ่งยาก ไว ไม่เสียเวลา แค่คลิกก็ครบจบทุกเรื่องไฟฟ้า เอ็ม อี เอ e-Service การไฟฟ้านครหลวงในมือคุณ
มาม่าโอเครสชีสซี่โกชูจัง
อืมอืมเฮ้ย อืมเฮ้ย อร่อย
แพงจัง ยาสีฟันที่ช่วยลดเสียวฟันอะใช้แป๊บๆก็หมด
ใช้เทพไทยสูตรช่วยลดการเสียวฟันสิช่วยลดเสียวฟันได้ดีในราคาที่ไม่แพง หลอดหนึ่งใช้ได้นานเกือบหกเดือนเลยนะคะ ช่วยลดเสียวฟันที่แสนประหยัดต้องเทพไทยค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
เรื่องท้าทายมีได้ทุกวัน ทุกโชว์ต้องเต็มที่ บทต้องอ่านทุกหน้าท่าต้องเลิศทำเต็มที่แล้วดื่มดีน่านมถั่วเหลืองผสมธัญพืชพร้อมประโยชน์ดีๆ เลือกดื่มสิ่งดีๆ มันต้องดีน่า
ชอบครบชอบคุมทรงไว้ชอบครบชอบคุมทรงไว้ครบคุมทรงไว้ชอบที่ชอบปีชอบคุมทรงไว้ชอบคุมถูกชัวร์ทรงไว้ถึงเลยพรุ่งนี้ครบคุมทรงไว้ชอบที่ชอบปี
วันนี้ถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ซื้อเลยที่
เอสเปรสโซ่เข้มๆ มีเยอะ แต่ถ้าเข้มพอดี ต้องสูตรกาแฟเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของซูเปอร์เอสเปรสโซ่ ทรี in วัน หอมคั่ว แน่นเข้ม เต็มข้น อร่อย เข้มพอดี สุดลงตัวซูเปอร์เอสเปรสโซ่ ทรี in วัน
เมื่อมีอาการไอ ยาแก้ไอ แอล พี น้ำดำ ตราเสือดาว New Yaris a t i v Night Shade B Shade Setter สไตล์ที่เรากำหนด
พาไปดูอุบัติเหตุครั้งนี้ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีกันหน่อย โดยเฉพาะคนที่ขับรถกระบะนะครับ ช่วยให้ความรู้นิดนึง เขาบอกมาด้วยความเร็ว เร็วสูงถึงขั้นขับเนี่ย สามพัน รอบฮะ ถือว่าเร็วไหม
เร็ว
เราไม่เคยขับรถกระบะด้วยนะครับคุณผู้ชม แต่เขาบอกเร็วมาก แล้วสุดท้ายด้วยความเร็ว สามพัน รอบนี้ไปชนท้ายกระบะอีกคันหนึ่ง ซึ่งเป็นกระบะบรรทุกทุเรียนมาเต็มคันรถเลยนะครับ รถคันที่ชนเนี่ยเสียหลักไปฟาดกันกับเสาไฟจนไฟเสาไฟเนี่ยหักโค่นลงมาหลังจากนั้น กระบะคันนี้ก็เสียหลักต่อไปชนต้นไม้คนขับเสียชีวิตคาที่เลยครับ ดูเหตุการณ์ที่เป็นคลิปในโลกออนไลน์กันหน่อย ไม่ใช่เฉพาะถนนบ้านเรานะที่เต็มไปด้วยอันตราย ถนนเมืองจีนนี่ที่หนึ่งของโลกเหมือนกันนะฮะครั้งนี้ดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับคุณผู้ชม
นะฮะ
แต่ปรากฏว่ากล้องหน้ารถคันนี้บันทึกเอาไว้ ช่วงจังหวะที่รถคันแรกขับผ่านไปเสร็จปุ๊บ มันมีฝาท่อกลางถนนเนี่ยเผยอขึ้นมา แล้วเผยอมาจังหวะนรกมากครับ เผยอปุ๊บ เก๋งที่ขับตามมาหลบไม่ทันเสยฝาท่อก็เลยตีลังกาเสียหลักกลางถนนเลยครับ
ค่ะ กลับมาพื้นที่กลางเมืองกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมสยามนี่คือใจกลางกรุงเทพมหานครเป็นแหล่งรวมไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวแฟชั่นหรืออะไรก็ตามเนี่ยทำคลิปต่างๆก็ไปที่สยามกันตามซอยช่วงเช้าๆเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าเดี๋ยวพอเริ่มเปิดทำการขึ้นมาสยามจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่คนเยอะมากๆแต่เช้านี้น่าจะวุ่นวายพอสมควรเลยใครที่ผ่านไปย่านนั้นน่าจะได้เห็นว่าเช้านี้สยามมีไฟไหม้ค่ะ
ลุก